อีกกรณีหนึ่งเข้ามาร้องสื่อ เขาบอกว่าอบต.ชนรถเขาแล้วก็หนีเปลี่ยนตัวคนขับอีกด้วย
อืม
มาติดตามเรื่องนี้กันนะครับนายตั้มเป็นนามสมมุตินะครับเป็นพ่อผู้บาดเจ็บ เขาได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณสัก 2:30 ของวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับลูกชายของตนเองอายุ 22 ปีกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านพอมาถึงถนนบ้านหนองโจ้ง นะอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับมีรถยนต์กระบะสีดำขับกินเลนมาครับแล้วมาชนรถจักรยานยนต์ของลูกชายตนเองอย่างแรง ทำให้ลูกชายนั้นสลบคาที่อยู่กลางถนนนะฮะส่วนรถคันที่ชนก็ได้ถอยหลังมาบริเวณที่ลูกชายนอนอยู่ไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรนะครับคือชนแล้วมันเลยไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาถอยรถมาไง แต่โชคดีมีคนกรีดยางอยู่บริเวณนั้นส่องไฟมาพอดีไงเอ้ยมันมืดไงส่องมาเฮ้ยอะไรอะไร
อืมอืม
คนขับรถชน ก็เลยขับหนีทันทีนะครับแต่คนกรีดยางเนี่ยไม่กล้าเดินมาดูเพราะกลัวจะถูกทำร้าย ก็ทิ้งให้ลูกชายตนเองนอนอยู่กลางถนนประมาณ5 นาทีกว่าจะมีพลเมืองดีวิ่งเข้ามาช่วยโชคดีนะครับที่ลูกชายไม่ถูกรถที่สัญจรไปมาเนี่ยเหยียบซ้ำเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันไปอีกนะฮะโชคดีครับไม่มีนะครับ
อืม
หลังจากพลเมืองดีวิ่งเข้ามาช่วยแล้วพบว่าลูกชายตนเองเนี่ยนอนสลบไม่รู้สึกตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง ก็ได้แจ้งนะบอกว่าลูกของตนเองหยุดหายใจไปแล้วได้มีการช่วยกันปั๊มหัวใจ ปั๊มจนสุดท้ายเนี่ยชีพจรกลับคืนมานะครับ
อืม
หลังมีชีพจรขึ้นมาไม่นานก็หยุดหายใจไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กู้ชีพก็ต้องช่วยปั๊มหัวใจกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
พอมาถึงโรงพยาบาลพบว่าลูกตนมีอาการตับแตกม้ามแตกไส้ใหญ่แตก เลือดคั่งในสมองแขนหัก
อื้อฮือ
หมอบอกอย่างเดียวแล้วว่า ทำใจนะ
อืม
แต่ให้รอปาฏิหาริย์
อืม
ถ้ามีปาฏิหาริย์จริง
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาวันรุ่งขึ้นตัวเองก็ได้ไปแจ้งความที่สภ.กุฉินารายณ์และออกตามหารถคันที่ก่อเหตุคุณผู้ชม แล้วเขามีการโพสต์ Facebook นะครับว่าให้รางวัลนำจับหากใครพบรถคันดังกล่าว จนกระทั่งฝ่ายสืบสวนสามารถไล่กล้องวงจรปิดไปได้ไงผมบอกแล้ว
อืม
ถ้าตำรวจทำจริงอ่ะ
อืม
ยังไงก็ไม่พ้นมือตำรวจหรอก
ได้ ค่ะ
ค่ะ
ไปเจอฮะไปเจอรถคันก่อเหตุ พบว่ารถคันดังกล่าวเป็นของสมาชิกอบต.ท่านหนึ่งครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ ตำรวจจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเขาพบว่ารถคันก่อเหตุได้จอดหลบมุมอยู่ในบ้านครับ
อืม
ตำรวจจึงแสดงตัวขอยึดรถมาตรวจสอบและได้เชิญตัวอบต.เจ้าของรถมาสอบปากคำด้วยนะคุณปุ้ม
ไปที่บ้านเจอรถก็มีร่องรอยว่าเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันดูชัดเจนแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมแต่เจ้าของรถเนี่ยไม่ยอมมาสอบปากคำวันนั้นเดินทางไปสอบปากคำอีกวันและพาผู้ชายคนหนึ่งมาด้วย
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครผู้ชายคนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยนะตำรวจผู้ชายคนนี้วันนั้นวันเกิดเหตุยืมรถผมไปรับผู้หญิงชื่อแอนเขาเอาไปขับรถชนแล้วบอกอีกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกินเลนมาฝั่งรถกระบะผมเองทำให้เกิดอุบัติเหตุ ฝั่งพ่อผู้เสียหายก็เลยถามไปว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณถูกคุณจะหนีทำไม
เออนั่นน่ะสิ
อันนี้ตรรกะปกติแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องหนี
คุณต้องช่วยเขาเด็กคน
เออ
โอ้
ชนคนเจ็บถูกไหมจะถูกจะผิดคุณต้องช่วยก่อนถูกไหม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วพ่อของคนเจ็บก็บอกว่าไม่เชื่อสิ่งที่อบต.พูดถ้าพูดความจริงเนี่ยมันต้องไม่ใช่แบบนี้
อืม
ก็เลยถามนะกับคนน่ะผู้ชายคนนั้นเนี่ยว่าเนี่ยที่มาด้วยกันบอกถามจริงๆวันนั้นเนี่ยขับรถคันนี้จริงไหมขับไปรับใครขอเบอร์โทรคนนั้นได้ไหมที่บอกว่าชื่อแอนชื่อแอนเนี่ย
อา
ถ้าไม่ให้เบอร์โทรขอไลน์ก็ได้ ฝั่งผู้ชายอ่ะที่บอกขับรถไปรับอ่ะ
เออ
ว่า
บอกผมไม่มีเบอร์ผมไม่มีไลน์
หืม เอ้า
อ้าวแล้วจะไปรับกันยังไง
ติดต่อกันยังไง
นัดกันยังไงอะ
นั่นสิคะ
เออคุณทอยถามได้ตรงประเด็น
เขาก็เลยบอก
รับกันยังไงวะ
เออ
พูดจริงหรือเปล่าพูดจริงหรือโกหกสิ่งที่ต้องตรวจสอบอีกอย่างเลยคือคนที่มายอมรับว่าเป็นคนขับรถชนเนี่ยเขาเป็นคนรับจ้างกรีดยางรับจ้างทั่วไป แล้วอยู่ดีๆอ่ะลองนึกภาพ
อืมๆ
อ่า
อยู่ๆคนรับจ้างทั่วไปมาติดต่ออบต.ผมขอยืมกระบะขับรถไปรับผู้หญิงหน่อย
อืม
นั่น
เขาสามารถให้กันง่ายๆไหม
อืม
อันนี้ตั้งเป็นคำถามนะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือวงจรปิดวันเกิดเหตุจับภาพคนขับรถในวันเกิดเหตุได้ดี เป็นผู้ชายแต่งตัวดีท่าทางการเดินปกติ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
แต่คนที่มาบอกว่าเนี่ยเป็นคนกรีดยางคนนั้นน่ะ
ค่ะ
คือเหมือนเขาเดินแบบกระเพลกอะค่ะ
อืมอืม
พ่อผู้เสียชีวิตพ่อของคนเจ็บก็เลยเชื่อว่า
อ่าอ่า
น่าจะมีการเปลี่ยนตัว
ครับ
อืม
ฟังเสียงคุณพ่อเขาหน่อยค่ะ
คือผมตั้งข้อสงสัยตรงนี้ตรงที่แบบ ผมก็ไปขอกล้องจากข้างห้องเขานั่นแหละวันที่ลงมา ผมก็เห็นว่าคือถ้าเดินเขาตรงๆกระฉับกระเฉง ไอ้นั่นน่ะไอ้คนที่ออกมารับน่ะคือเดินแบบเหมือนแบบ
ขา
ขาพิการข้างนึงแล้วเนี่ยคือฝั่งเนี้ยขาฝั่งไอ้ ฝั่งซ้ายเขาเดินอย่างเงี้ยเนี่ยเดินไปลักษณะอย่างเงี้ยคือเขาไม่เดินเดินอย่างเงี้ยชึบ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 แล้วการแต่งตัวก็คือไม่เหมือนคน ที่มารับก็คือใส่รองเท้าผ้าใบใส่ถุงเท้า คือแต่งตัวเรียบร้อยกว่าเกินที่จะเป็นคนกรีดยางคือคนหน้า ข้อมูลที่ได้มาก็คือเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์แถวบ้านแล้วก็คือรับจ้างกรีดยางทั่วไปแถวนั้น
อันนี้ก็เป็นความสงสัยนะคะของคุณพ่อแหละแล้วก็มีการบอกด้วยบอกตอนนี้อาการของลูกเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาลไปก่อนแล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลนะคุณผู้ชม
ยังไง
มากกว่า 200,000 บาทแล้วอ่ะ แต่ยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเอาคุณถูกวันที่เกิดเหตุคุณจะหนีทำไม
อืม
มีหลายๆคำถามที่เมื่อกี้พ่อตั้งคำถามเอาไว้เยอะแยะเลยมาตอบเขาหน่อย
แล้วคนที่บอกว่าเป็นคนที่ยืมรถไปอ่ะ
ค่ะ
ทำไมข้อมูลให้ไม่ได้เลย
เบอร์ติดต่อใช่ไหม
ไม่มีเบอร์ไม่มีไลน์
แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครที่จะไปรับอ่ะ
นัดกันยังไง
รับที่ไหนยังไง
เดี๋ยววันนี้หนูนัดพี่นะเดี๋ยวหนูไปรับพี่แต่ลองไม่โทรกันสิจะเจอกันไหม
เออ
ไม่ที่สำคัญเขาไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์โทรเลยซ้ำ
ก็เนี่ยไม่มีเลยไงแล้วเราสมมติถ้าคิดถึงเราอะพื้นฐานเลยแล้วเราจะนัดกันยังไงไปรับกันตรงไหนจะเจอกันไหมฮึ
อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอาจจะอยู่ในยุคที่แต่ก่อนที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือเนาะจำได้ไหมยุคนั้นอะยุคนี้พวกคุณทันอยู่แล้วตอนนั้นเมื่อผู้ชายจีบเราใหม่ๆนะหรือว่าเราไปจีบผู้หญิงใหม่ๆคือเราก็ไม่มีนะเครื่องมือสื่อสารเราแค่บอกเธอไปรอตรงนี้นะบ่าย 2นะวันนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปเจอตรงนี้นะ
ห้ามไปสายนะ
แล้วก็มีโทรศัพท์บ้านไงใช่ไหมแล้วเท่านั้นเองไงแล้วสุดท้ายคือรอวันพอวันนั้นมาปุ๊บเราก็ไปเจอกันตรงนั้นไง
เออ
เขาอาจจะอยู่ในยุคนั้นก็ได้เขาอาจจะเข้าใจอยู่ในยุคนั้นไงคือไม่มีไลน์ไม่มีตัวโทร
พี่ทำให้กระจ่างเลยขอบคุณมากค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ